น้องกล้ากินพริกไหมพี่ให้เม็ดละ100ในนี้มี100เม็ด
ได้ได้
ห้ามอมครับ เผ็ดไหม
ไม่
ธรรมดาไปต่อไหม
ต่อ
ไปต่อไหมเดี๋ยวพี่เลือกให้
ต่ออีก
ยังได้ไหม
ได้อยู่นี่
ตะกี้เขียวเนาะ เผ็ดไหม
เผ็ด
น้องพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เผ็ดไหม
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
พอแล้วค่ะ
น้องกล้ากินพริกไงพี่ให้เม็ดละ100
กล้าค่ะ
เคี้ยว ไปต่อไหม
ได้อีกค่ะอีกเม็ดนึง ได้อีกเม็ดนึงค่ะ
ได้ไหม
ได้อยู่ค่ะ
กูเห็นมานานแล้วไอเนี่ย เผ็ดไหม
เผ็ดมาก
น้องกินเผ็ดไหมคะ
ค่ะ
พี่ให้เม็ดละ100เลือกเลย เคี้ยวนะ คิดว่าเรากินได้กี่เม็ดต่อไหม
ต่อค่ะ
ต่อไหม
ต่อค่ะ